สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เบสท์ รักษ์วนีย์เริ่มต้นติดลบสู่วันที่ปลดหนี้ให้พ่อหมด มาแรงแซงทางโค้งกว่าใครนาทีนี้ต้องยกให้นางเอกป้ายแดงเบสท์ รักษ์วนีย์ทายาทคนสวยของสมรักษ์คำสิงห์ตำนานนักชกเหรียญทองไม่ได้โม้ที่ทำงานทั้งสายละครและสายโซเชียลยืนหนึ่งช่อง YouTube จนช่วยพ่อปลดหนี้ได้สำเร็จจนแววว่าณบัดนาวโกยเงินเก็บจาก YouTube มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 62 ล้านบาทที่สำคัญยัง Lucky in Love คลั่งรักหนักมากกับตงตงเดอะสตาร์เป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่น่าอิจฉาที่สุดใน3โลกโดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตถามว่าฉายาตอนนี้คนเรียกว่ายูทูบเบอร์100 ล้านเจ้าตัวกล่าวว่าหนูยังไม่ถึงขนาดนั้นยังจ้างได้อยู่ค่ะเป็นอาชีพหลักของหนูเลยคือ YouTube หนูทำทุกวันหนูจะลงคลิปเนี่ยวันเว้นวันเลยค่ะหนูก็งงเหมือนกันเป็นรายได้หลักที่ช่วยพ่อปลดหนี้ตอนนั้นทำเพราะพ่อสั่งให้ทำเหมือนพ่อรู้มาจากเพื่อนคุณพ่อทำไปเถอะเดี๋ยวมันได้ตังค์ย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วตอนนั้นอายุ 17 เองเริ่มจากเราไม่รู้จะถ่ายอะไรก็เริ่มจากถ่ายน้องชายน้องชายหนูเขาเดินสายเตะบอลเสาร์อาทิตย์เขาจะมีแข่งกันหนูก็ตั้งกล้องถ่ายน้องแล้วพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำเพลงกันดีกว่าแล้วคลิปเนี้ยดังได้เพราะน้องชายเด็กๆชอบฟังและคนก็มาติดตามช่องหนูคำสิง Family Channel ถามว่าคิดตามสถิติบอกว่าลงคลิปวันเว้นวัน1ปีจะมีรายได้ถึง62 ล้านบาทเจ้าตัวหัวเราะพร้อมบอกว่าหนูไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามแม่เพราะแม่เป็นคนเก็บตังค์หนูไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นถามว่าล่าสุดเมาว่าจะออกเรือนซื้อบ้านของตัวเองเจ้าตัวกล่าวว่ายังค่ะถ้าออกเรือนต้องให้ผู้ชายซื้อเราซื้อเองไม่ได้คือบ้านเนี้ยหนูซื้อไว้ก่อนที่คบพี่ตรงๆพอคบกับพี่ตรงๆคนก็คิดว่าออกเรือนหรือเปล่าออกมาอยู่คนเดียวไม่เลยค่ะคือหนูซื้อก่อนเพราะหนูอยากอยู่บ้านคนเดียวถามว่าคนเข้าใจตามข่าวเพราะคลั่งรักเหลือเกินคลั่งรักจริงหรือเปล่าเจ้าตัวพูดพร้อมหัวเราะว่าจริงค่ะถ้าเป็นคอนเทนต์คือเหนื่อยค่ะมันเป็นมาเป็นปีแล้วของจริงค่ะปีกว่าแล้วทุกวันนี้ก็รักกันปกติก็พอแล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก treesway.info
ขอบคุณครับ